สวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจากปูตินไม่มาเจรจาที่อิสตันบูลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำให้มีปฏิกิริยาจากหลายชาติที่จะสนับสนุนด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ผลิตในอเมริกาที่ตนมีไว้ครอบครอง โดยประเทศเหล่านั้นรอไฟเขียวจากโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐเท่านั้นครับ ที่จะอนุญาตให้พวกเขาส่งความช่วยเหลือดังกล่าวไปให้กับยูเครนหรือไม่ ซึ่งเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมมีรายงานครับว่า เจ้าหน้าที่ของออสเตรเลียได้เริ่มโหลดรถถังแบบ Abram ที่ปลดประจำการแล้วคันแรกจากทั้งหมด 49 คัน มุ่งหน้าไปยังยูเครนขึ้นเรือบรรทุกสินค้า แม้ว่าทางการสหรัฐอเมริกาจะยังคงคัดค้านจากภาคเอกชนอยู่ก็ตาม เรียกว่าออสเตรเลียไม่ยอมรอไฟเขียวจากทรัมป์แล้วครับท่านผู้ชม นายกรัฐมนตรีออสเตรเลีย แอนโทนี อัลบาเนซี ยืนยันการส่งมอบรถถังดังกล่าวในเร็วๆนี้ เมื่อเข้าพบกับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ที่กรุงโรมเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม โดย ABC รายงานว่าวันที่จะมาถึงที่แน่ชัดนั้นยังไม่ได้รับการยืนยันโดยเหตุผลด้านความปลอดภัย สถานีวิทยุกระจายเสียงของออสเตรเลีย รายงานเมื่อเดือนเมษายนครับว่า การขนส่งรถถังที่ปลดประจำการแล้วซึ่งมีไว้เพื่อเสริมกำลังยูเครนในการต่อต้านรุกรานของรัสเซียเกิดความล่าช้า เนื่องจากการต่อต้านจากวอชิงตัน การคัดค้านเหล่านี้ยังไม่คลี่คลายลงอย่างสมบูรณ์ โดยเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกาอย่างน้อยหนึ่งคน ตั้งคำถามถึงความมีประโยชน์ของยานยนต์เหล่านี้ในสนามรบของยูเครน ตามรายงานของ ABC เจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมของออสเตรเลียที่ไม่เปิดเผยชื่อ บอกกับสถานีโทรทัศน์ดังกล่าวว่า แคนเบอร์ราไม่แน่ใจว่าเคียฟสนใจยานยนต์เหล่านี้หรือไม่ เนื่องจากหลังคาที่อ่อนแอทำให้ยานยนต์เหล่านี้เสี่ยงต่อการถูกโดรนโจมตี รายงานยังชี้ให้เห็นถึงความยากลำบากในการบำรุงรักษาภายใต้เงื่อนไขที่เข้มงวดของสงครามรัสเซียกับยูเครนอีกด้วย แม้จะมีการประท้วงจากภาคเอกชน แต่ในที่สุดวอชิงตันก็อนุญาตให้ออสเตรเลียเริ่มจัดส่งรถถังที่ผลิตในสหรัฐอเมริกาไปยังยูเครนได้ ตามที่ ABC รายงานออสเตรเลียให้คำมั่นว่า จะส่งรถถัง M1A1 Abram จำนวน 49 คันให้กับเคียฟ เป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจความช่วยเหลือทางทหารที่กว้างขึ้นในเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ก่อนหน้านี้ยูเครนได้รับรถถัง Abram จำนวน 31 คันจากรัฐบาลของโจไบเดนในช่วงปลายปีพ.ศ. 2566 แม้ว่าจะไม่ชัดเจนว่ายังมีรถถังจำนวนเท่าใดที่ยังใช้งานได้ในปีพ.ศ.
2568 การส่งมอบรถถังดังกล่าวก็มีรายงานครับว่า นายวลาดิเมียร์ปูตินไม่พอใจออสเตรเลียอย่างมาก โดยปูตินเคยกล่าวเอาไว้ครับว่า ประเทศที่อยู่นอกภูมิภาคอย่างออสเตรเลียไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้ง การนำส่งความช่วยเหลือให้กับยูเครนเท่ากับแส่หาเรื่อง แต่นายกรัฐมนตรีออสเตรเลียแอนโทนี อัลบานีซี กลับตอบไปว่า เขาไม่สามารถที่จะทนนิ่งเฉยต่อการรุกรานอธิปไตยอันโหดร้ายของปูตินได้ แถมยังกล่าวว่าพวกเขาพร้อมที่จะส่งกองกำลังทหารเข้าไปในยูเครน หากกองกำลังนาโต้ต้องการ เรียกว่าออสเตรเลียไม่กลัวที่จะชนกับปูติน รายงานการส่งรถถังหลักดังกล่าว พร้อมกับการประกาศส่งมอบยานเกราะสายพานแบบ M113 ที่ผลิตจากสหรัฐอเมริกาของอิตาลีอีก 400 คัน รายงานเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พศ 2568 ประกาศว่า อิตาลีพร้อมส่งมอบแพ็กเกจความช่วยเหลือทางทหารใหม่ที่สำคัญสำหรับยูเครน โดยส่งมอบรถถังลำเลียงพลหุ้มเกราะ M113 จำนวน 400 คัน และระบบเฝ้าระวังผ่านดาวเทียมที่ไม่ได้ระบุรายละเอียด เพื่อเสริมขีดความสามารถในการป้องกันของเคียฟ ถือเป็นแพ็กเกจความช่วยเหลือทางทหารชุดที่ 11 ของอิตาลีสำหรับยูเครน นับตั้งแต่รัสเซียเริ่มรุกรานเต็มรูปแบบในเดือนกุมภาพันธ์ พศ 2565 การสนับสนุนครั้งล่าสุดนี้ตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องของกรุงโรม ในการสนับสนุนอำนาจอธิปไตย และบูรณภาพแห่งดินแดนของยูเครน ขณะเดียวกันก็เสริมสร้างบทบาทของอิตาลี ในฐานะผู้มีบทบาทสำคัญในความร่วมมือด้านการป้องกันของยุโรป การตัดสินใจของอิตาลีในการจัดหารถถัง M113 จำนวน 400 คัน น่าจะมาจากคลังอาวุธของกองทัพที่ปลดประจำการแล้ว ดังจะเห็นได้จากภาพถ่ายผ่านดาวเทียมที่ผ่านมา อิตาลีมีคลังอาวุธปลดประจำการแล้วจำนวนมากเช่น รถถังแบบ M113 รถถังเลปเพิร์ด 1 และปืนใหญ่อัตราจร M109L นอกจากนี้พวกเขายังส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศ SAMP/T เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะกลางที่ออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นเครื่องบิน โดรน และขีปนาวุธร่อนครูซมิสไซล์โดยมีขีปนาวุธอัสเตอร์ 30 ซึ่งมีพิสัยการโจมตีสูงสุดถึง 120 กิโลเมตร และสามารถโจมตีเป้าหมายที่ระดับความสูงถึง 20 กิโลเมตรได้ นั่นอาจเป็นอีกหนึ่งความช่วยเหลือที่อิตาลีมอบให้ และท่ามกลางการสนับสนุนเคียฟก็มีรายงานครับว่า ยูเครนได้ทำลายสถานีเรดาร์ที่ตั้งอยู่กลางทะเลดำของศัตรูรัสเซียได้สำเร็จ รายงานระบุเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมครับว่า หน่วยข่าวกรองของยูเครน SBU ได้ทำลายระบบเรดาร์ของรัสเซีย และคลังสินค้าที่ตั้งอยู่บนแท่นผลิตก๊าซในทะเลดำ โดยใช้การโจมตีด้วยโดรนแบบประสานงานกัน ตามรายงานของ SBU ปฏิบัติการดังกล่าวดำเนินการโดยกองบัญชาการหลักที่ 13 ของแผนกข่าวกรองทางทหาร ภารกิจนี้เกี่ยวข้องกับโดรนทางอากาศและทางทะเลที่โจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางทหารของรัสเซียที่ติดตั้งบนแท่นขุดเจาะนอกชายฝั่งของยูเครน โดรนทางอากาศโจมตีแพลตฟอร์มหนึ่งก่อน จากนั้นจึงโจมตีซ้ำด้วยโดรนของกองทัพเรือ การโจมตีครั้งนี้ทำลายระบบเรดาร์เนวาของรัสเซียที่ใช้สำหรับติดตามกิจกรรมทางอากาศและผิวน้ำ รวมถึงคลังเสบียงและที่พักอาศัย SBU ระบุว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามอย่างต่อเนื่อง เพื่อกำจัดกำลังทหารและอุปกรณ์ของรัสเซียออกจากทะเลดำ รายงานระบุว่าปฏิบัติการโดรนของกองทัพเรือ SBU ก่อนหน้านี้ได้โจมตีสะพานไครเมียและเรือรบรัสเซีย 11 ลำ การโจมตีดังกล่าวมีการประเมินครับว่า นั่นอาจจะเป็นการเตรียมการเพื่อโจมตีไครเมียครั้งใหญ่ โดยเฉพาะเป้าหมายสะพานไครเมีย หรือสะพานเคิร์ชครับ ซึ่งหน่วยโดรนทางทะเลของยูเครนมีผลงานมาแล้วมากมายในการทำงานกับเป้าหมายในทะเลดำ ซึ่งโดยปกติแล้ว SBU จะใช้โดรนแบบ Sea Baby ในการปฏิบัติการในทะเลดำ ในขณะที่หน่วยข่าวกรองทางทหาร HUR จะใช้โดรนทางทะเลมากูล่า ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม ยูเครนได้ยิงเครื่องบินขับไล่ซู 30 ของรัสเซียตก 2 ลำ โดยใช้ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบ AIM-9 Sidewinder ยิงจากโดรนทางทะเลมาคูล่า 7 และยังสอยเฮลิคอปเตอร์ Mi-8 ของรัสเซีย 2 ลำ ในเดือนธันวาคมปีที่แล้ว นอกจากนี้โดรนมาคูล่ายังจมเรือตรวจการของรัสเซียเซอร์เกย์โคทอฟเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่แล้ว และยังทำลายเรือยกพลขึ้นบกซีซ่า คูนิคอฟเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ปีที่แล้วอีกด้วย ดังนั้นรายงานการโจมตีโดรนดังกล่าว เพื่อปูทางไปถล่มไครเมีย จึงไม่เป็นรายงานที่เกินความสามารถของหน่วยดังกล่าวของยูเครนครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ